สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาแนะนำปัตตาเลี่ยน Wahl รุ่น Back Taper 8466 นะครับ เป็น Wahl แท้นะครับจากอเมริกานะ บริษัทผู้นำเข้านะครับ บริษัททวินเบิร์นเทรดดิ้งจำกัด นะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แขวงแสมดำนะครับ เขตบางขุนเทียนกทมนี่เองนะครับ เห็นโลโก้ไหมโลโก้ของ ทวินเวิร์นนะครับ นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะ เสียภาษีถูกต้องนะครับ มาดูนะครับว่าเจ้าปัตตาเลี่ยน Wahl Back Taper เนี่ย มันมีอะไรบ้างในกล่องนะ เปิดเข้ามานะครับก็จะเจอนะครับ QR code นะครับ Make in USA นะ ระบุชัดเจนนะครับ เช็คย้อนหลังได้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ในกล่องมันจะมีอะไรบ้าง จะมีใบ warranty card นะครับ ใบรับประกันสินค้านะ ส่วน ใบรับประกันเนี่ยจะมีอยู่ 2 ส่วนนะ จะเป็นส่วนที่ 1สำหรับลูกค้านะครับ จะมีเขาจะมาปั๊มนะครับ รหัส serial number นะครับ 2 แผ่นตรงกันนะ ก็ให้นะครับผู้บริโภคหรือพี่น้องประชาชนได้ ระบุรุ่นนะครับ ก็ลงไปนะครับว่ารุ่น Wahl Back Taper นะครับ 8466 ซื้อนะครับที่ไหนก็ระบุไป ซื้อนะครับที่ร้านไหนก็ระบุไปนะครับ ลงเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผู้ซื้อให้เรียบร้อย 2 ใบนะครับ ให้เขียนเหมือนกันนะ สมมตินะครับว่าซื้อนะครับจากร้านกำเนิดซาลอน ก็ใส่เบอร์โทรของช่างใหญ่ไปนะ 0847057722 นะครับ สำคัญมากนะครับศูนย์บริการนะครับบริการหลังการขาย นะครับ มาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมีนะครับ มีรองฟันอยู่ 4 เบอร์นะ เขาจะแถมมาให้จากโรงงานนะครับ จะมีรองฟันเบอร์อะไร เบอร์1นะครับ เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับ แถมแปรงปัดน้ำมันหยอดปัตตาเลี่ยนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ มีนะครับ พลาสติกห่อหุ้มมาอย่างดีนะ ครับ มีการกระแทกนะเขาเรียกว่าการกระแทก การกระแทกสีแดงนะครับ เอาไว้ นะครับป้องปกป้องใบมีดนะครับ ไม่ให้มันหัก นะครับ ถ้าหักก็ฟันหลอตัดไม่สวย นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีสายยาว2เมตร50นะครับ เรียกว่า2เมตรครึ่งนะ เป็นปลั๊กเสียบนะครับ ไฟบ้าน 220 โวลต์ปกตินะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เขาจะ มีก้านหูปรับนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับก้านหูปรับนะ ครับ จะมีลง make เป็น Wahl นะครับ WASL นะครับ USA นะ ใบมีดนะครับเนี่ยเป็นใบมีด standard นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับก้านหูปรับ นะครับเนี่ยก้านหูปรับ ปรับระยะได้ ถ้าไม่ต้องการขาวมากนะครับ ก็ถอยหูปรับสุดเลย ถ้าต้องการให้ขาวนะครับก็ปรับเป็นฟันศูนย์หรือว่ายกการปรับปกตินะเขาเรียกฟันศูนย์นะครับ ในกล่องมีอะไรมามีแถมหวีมา หวี Wahl แท้จากโรงงานนะครับ เอาไว้จับ เอาฝึกจับพลิกขึ้นพลิกลงนะครับ นะครับ แล้วก็อะไรขนาดมอเตอร์ มีความแรงอยู่ที่ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ ก็เรียกว่า V 5,000 นะ มันจะแรงกว่า One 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 หรือว่า One Pro Basic นะ ตัวนี้นะครับแรงจากโรงงาน ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีมงานช่างใหญ่ได้ลับคมนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบคุณภาพก่อนจะส่งออกไป ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้นะ มาดูทดสอบความคมกันเลยครับเนี่ย นะครับปัตตาเลี่ยนทุกตัวนะครับ จะต้องมีการอะไรลับคมเพื่อเปิดปากนะครับ อย่าลืมครับหยอดน้ำมันด้วยนะครับ 3.123 นะ ก่อนจะเปิดบีบมุมปัตตาเลี่ยนด้านซ้ายแล้วก็เปิดแรงๆนะครับ มาดูทดสอบความคมนี้มันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ใช้มุมเลื่อนด้าน ขวา ตรงกลาง ด้านซ้ายนะครับ ไถผมหนาๆคว่ำปัตตาเลี่ยนลงไถ หวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบมีความแรง เพียงพอนะครับสำหรับการอะไร ตัดผมให้คนที่เรารักตัดผมตามบ้าน หรือว่าเป็นช่างมือใหม่มืออาชีพ เสริมสวยซาลอน เอาซื้อไปประจำบ้าน เอาไปติดบ้านไว้นะ ครับเหมาะมากครับสำหรับการตัด ให้อะไร ให้ภายในครอบครัวหรือว่า ไปเป็นช่างมือใหม่นะครับ ก็ตัดได้ ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ ก็แนะนำให้อะไรตัดผมกันเองนะครับ ถ้าไม่อยากจะขาวก็ใช้รองฟันเบอร์อะไรเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์1นะ ในการ ตัดผมนะครับ แล้วก็ปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็มีเจ้าของแล้วแหละนะคุณพี่ นะครับ คุณพี่ ประยุทธ์นะครับ อภัยนนท์อยู่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะสั่งซื้อมาเมื่อเช้านะครับ จะรีบจัดส่งให้ นะครับ ก่อนจัดส่งช่างใหญ่ก็จะทำการนะครับ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะ ไปที่อะไรครับ ไปที่ปัตตาเลี่ยนนะครับ ไปที่อะไร กล่องพัสดุทั้งหมดเลยนะ ช่างใหญ่จะต้องมีการนะครับ ตรวจคุณภาพ นะครับให้ ลูกค้านะครับ หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาได้เอาไปใช้งาน เนื่องจากอะไรร้านลับคมนะครับ ต่างจังหวัด ฝีมือดีๆ ไม่ค่อยมีนะ ช่างใหญ่เลยตัดปัญหานะครับ ให้ ทีมงานนะครับ ลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมใช้เอาไปนี่ก็คือไปหยอดน้ำมันอย่างเดียว แล้วก็ ยกไว้ให้พ้นมือเด็กนะ อย่าให้มันหล่นลงพื้นนะครับ เขาจะรับประกันมอเตอร์ 1 ปีเต็มนะครับ เครื่องมีปัญหานะครับ จากการผลิตไม่ว่าจะเป็น ปัตตาเลี่ยนมอเตอร์นะครับ มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ เขาจะรับประกันเฉพาะมอเตอร์นะ ส่วน body นะครับ ฟันอะไรพวกนี้มันมีอะไรสำรองนะ มีอะไรมีการบริการหลังการขายนะครับ ก็ เครื่องมีปัญหานะครับ จะส่งกลับไปที่บริษัทไปซ่อมบำรุงอย่างเดียวนะครับ ช่างใหญ่ไม่ใช่ช่างลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ บอกไว้ก่อน นะครับ ให้ ไปหาซื้อใช้นะครับ ดีนะครับ ถ้าหาไม่ได้โทรศัพท์หาทีมงานช่างใหญ่เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 นะครับ หรือ 0625483999 นะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะรีบจัดส่งของให้คุณพี่ประยุทธ์นะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้ได้เทคนิคดีๆนะครับ จากทีมงานช่างใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย